แล้ว สิ่งที่แลกเปลี่ยนมานะคะ ก็ได้ พบกับ พลังชีวิตต่อไปที่จะเริ่มต้นในการทำสิ่งใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไปต่อกันที่ชาวราศีมิถุน ธาตุลมนะคะ สิบสอง ราศีใกล้ครบแล้วค่ะ มาเริ่มกันเลย อดีตปัจจุบันอนาคตค่ะ สองเดือนที่ผ่านไปเข้าสู่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวราศีมิถุนได้เรียนรู้อะไรบ้างแล้วก็จะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ อดีตนะคะ ฮาร์โมนี เมื่อกายจิตวิญญาณรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เราก็เป็นหนึ่งเดียวกับเพื่อน บ้านนะคะ กลมเกลียวปรองดองมีความสุขสันติสุขภายในตน สร้างสรรค์พลังรอบตัว ด้วยความคิดถ้อยคำการแสดงออกในพลังบวก อดีตที่ผ่านไปนะคะ ขยายผล ออกไปนะ ตั้งกำแพง ไว้ ก็เป็นประสบการณ์นะไปคิดบวกนะคะ ตั้งกำแพงไว้ ในเรื่องที่มันไม่ใช่ผล ประโยชน์นะคะ ผลที่จะได้รับนะไปคิดในเรื่องของ การเงินนะคะ การเงินได้มาก้อนโตเลยค่ะ ได้มาจาก การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ การเดินทางไกลๆนี่ก็ได้พบกับ ข่าวสารไกลๆนะคะ การงาน การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็ให้ ได้การเงินมั่นคง ฐานะการเงินนี้ก็ได้มาจากลาภ สิ่งที่ได้มา ได้มาจากการเปลี่ยนแปลงค่ะ ได้มาจากทางไกล ได้มาจากการลงทุนและความรักนะคะ ก็ได้พบรักค่ะ ไปพบกับเพศตรงข้าม ฐานะการเงินมั่นคงเป็นเศรษฐีนะคะ ตนเองก็ได้ใช้ชีวิตสบายเลยค่ะ ลงตัวแล้วค่ะ มั่นคงก็ได้ใช้ชีวิต สบายนะคะ ได้ใช้ชีวิตในแต่ละวัน สนุกสนานนะคะ เป็นคนที่ได้แต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผม ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับงานสมัยใหม่นะคะ อันนี้ก็ได้ลงทุน ตนเองนะคะ เกิดความมั่นคงได้ การเงินรายได้มาเล็กๆผสมน้อยนะคะ ก็ได้เริ่มต้นกับอดีต การลงทุนนะคะก็ได้ทำการค้าเกี่ยวข้องกับงานนะของสวยๆงามๆนะคะ ร่างกายแข็งแรงดีค่ะนี่ก็ได้เริ่มต้น ชีวิตใหม่แล้วนะคะชีวิตสบายแล้วค่ะก็ได้พบกับ การเงินที่มั่นคง จากลาภผลที่ได้มาอันนี้ก็มีเกณฑ์ได้ลาภจากคนอีกถิ่นที่หนึ่งนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ นะในรอบเจ็ดปีค่ะ ต่อเนื่องต่อไปค่ะอันนี้การลงทุนด้วยการวางแผน ด้วยสติปัญญานะคะ รู้จักตัวตนของตนเองอดีตที่ผ่านไป นะ ลงท้ายที่ ได้ใช้ การวางแผน สำเร็จนะคะ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดความมั่นคง ในรอบ สามสิบ ปีเลยค่ะตั้งแต่ ห้า ธันวาคม หกสาม ต่อยอดไปถึง หนึ่ง มีนาคม หกหก นะคะการผจญภัยครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นนะชีวิตสบายแล้ว สิ่งที่แลกเปลี่ยนมานะคะ ก็ได้ พบกับ พลังชีวิตต่อไปที่จะเริ่มต้นในการทำสิ่งใหม่ๆนะคะ สดใสเลยค่ะอย่าได้แคร์นะชีวิตนี้ สนุกสนานค่ะกับการเริ่มต้นของชีวิตต่อยอดเข้าสู่ปัจจุบันเลยนะคะ ปัจจุบันนะคะ power เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังมหาศาลมอบให้ด้วยรักตื่นตัวไว้ใจเสียงข้างในปัญญายืนหยัดให้มั่นค่ะพูดจริงทำจริง ใช้พลังกายให้ด้วยรัก ให้กำลังใจปกป้องคุ้มครองผู้คน ฝึกฝนทักษะความสามารถพิเศษเพิ่มพลังและเคารพพลังงานของคู่อื่นลงมือทำในสิ่งที่ดียิ่งขึ้นไป อันนี้ก็ใช้พลังต่อไปค่ะ เป็นผู้มีพลังนะคะอันนี้ก็ได้ทำการค้าเกี่ยวข้องกับงานนะเลือดลมแข็งขันขยันได้ลาภมาจากการ เปลี่ยนแปลงใหม่นะคะผจญภัยต่อไป เข้าสู่สถานการณ์ปัจจุบัน ก็นะงานออนไลน์งานสื่อโซเชียลมีเดียอันนี้ก็ มีปัญหา ลาภผลที่ได้มานะอันนี้ก็ ปกปิดซ่อนเร้นนะคะงานออนไลน์งานทางไกลงานสื่อโซเชียลมีเดียนี้ก็ยังคงวิตกกังวลเหมือนพระจันทร์ที่ถูกเมฆบดบัง เมฆบดบังนะคะในเรื่องของ ปัจจุบันกรรมการค้าหุ้นส่วนคู่ค้านะอันนี้ก็ได้ พบคู่นะคะได้พบคู่ ที่ ตนเองนะคะมีความมั่นคงในเรื่องคู่ค่ะ ก็ได้พบคู่ทางไกลนะคะ ผิดหวังไม่สมหวังนะความหวังนี่พังทลาย แต่ก็ซ่อนเก็บเอาไว้ลึกข้างในนะคะ การได้พบคู่ ตนเองเป็นคนที่มา เลือกและผูกพันเองนะคะไม่ใช่ที่ใครค่ะเก็บเอาไว้ค่ะไปพบกับความรักที่ไม่สมหวังนะคะความไม่สมหวังนี่ก็มุ่งไปที่การงานดีกว่านะขยายผลเชี่ยวชาญในงาน อันนี้ก็มี ปัญหาในเรื่องคู่นะคะ ได้พบแล้วก็ เก็บเอาไว้นะคะบอกใครไม่ได้นะไว้ใจตนเองที่สุด ก็จะโชคดีนะคะ มุ่งมั่นในหน้าที่การงานนะคะแบกหามต่อไปนะหนักเหนื่อยแค่ไหนก็ได้เริ่มต้นใหม่ได้ของขวัญที่ล้ำค่าอย่างน้อยก็ได้กรรมะอาการงานนะคู่นี่มาให้โรงงานใหญ่โตเลยนะคะก็ได้เริ่มต้นค้าขายการเงินนี้ก็ เกิดการเปลี่ยนแปลงนะอะไรซ่อนเอาไว้ก็ เก็บเอาไว้ค่ะไม่ให้ใครได้ล่วงรู้ค่ะนะ ไว้ใจตนเองนะคะอย่าไว้ใจใครนะคะ ต่ออนาคตเลยค่ะ wisdom รอบรู้เชื่อมโยงตนเองกับผู้อื่นสิ่งแวดล้อมด้วยปัญญาไว้ใจสติปัญญาข้างในที่มีอยู่เรียนรู้มากมายแต่ปัญญาต้องเติบโต รอบรู้จากการเข้าใจประสบการณ์ชีวิตจิตวิญญาณเติบโตเป็นผู้ใหญ่จากการเดินทางชีวิตค้นหาสถานที่สงบอยู่ตามลำพัง หาสถานที่นิ่งสงบทำให้ค้นพบเสียงภายในตนดื่มด่ำกับความแช่มชื่นความรอบรู้ที่มีอยู่ในตนอันนี้นะ ประสบการณ์นะคะการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในรอบสามสิบปีค่ะตั้งแต่ห้าธันวาคมหกสามต่อยอดไปถึงหนึ่งมีนาคมหกหกการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็ทำให้เข้มแข็งนะคะ รู้แจ้งสัจธรรมของชีวิตนะคะไม่มีอะไรมาแล้วอยู่คงทนนะคะเกิดแล้วก็ดับดับแล้วก็เกิดใหม่ นะคะสิ่งที่ ไม่ได้ดังใจนะคะ ก็มุ่งต่อไปก็ได้ไปที่การงานนะคะ การงานนี้ก็ได้ พบกับงานเก่าแก่นะงานนี้ก็ได้ลาภผลมา ได้ลงทำได้ลงมือทำแล้วได้รับ งานเก่าแก่ค่ะเป็นหัวหน้างาน ทำต่อไปสิ่งที่แรก เปลี่ยนมาก็เช้งนะคะ ทำใหม่ค่ะ คู่นี้ก็ได้พบรัก กับคู่ที่เงียบนะหน้าตาอะไรอารมณ์ขันนะก็ มุ่งมั่นไปที่การงานนะเป็นคู่ที่จะอยู่กันจนแก่จนเฒ่านะคะ คู่ที่ได้มานี้ก็ นะรู้ค่าของกันและกันนะคะสนับสนุนการงาน เริ่มต้นใหม่นะคะกับการเงินรายได้ได้ของขวัญของรางวัลของล้ำค่า ก็ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งขยายผลการงานออกไปค่ะ การงานนี้ตนเองก็ได้ร่วมกับคนรักคู่ค้าหุ้นส่วนรุ่งเรืองนะคะ ได้ติดต่อค้าขาย ใกล้ๆนะคะตนเองก็ได้เกิดความมั่นคงบริหารจัดการไปนะคะอีกยาวไกลก็มี หลักแหล่งนะคะตนเองมีที่อยู่อาศัยสวยงามโออารุรานะคะ ก็ได้ทั้ง ทำการงาน ที่เกี่ยวข้องกับงานเก่าแก่นะสืบทอด ถ่ายทอดวิชา แล้วก็เป็นการงานที่เกี่ยวข้องกับเครื่องสำอางเสื้อผ้าหน้าผมนะคะทำให้สวยให้หล่อ งานนี้ก็ลงตัวแล้วนะคะปัญหาคลี่คลายไปตามวันเวลาค่ะ ตนเองค่ะดันเลิฟคนสวยคนหล่อนะคะก็มีธุรกิจอสังหามั่นคงนะคะรุ่งเรืองสดใสค่ะได้รับการ อุปถัมภ์ จากการลงทุนค้าขายทั้งงาน Delivery นะคะส่งของเสื้อเครื่องสำอางนะไปทางไกลก็ การส่งไปไกลๆนี่ก็เกิดความมั่นคง มีความสุขความรุ่งเรือง นะได้พบกับ การที่ตนเองมีเสน่ห์นะ มีคนมารักมาชอบมากมายตนเองมีรักเผื่อเลือกเจ้าชู้นะคะที่เลือกแล้วก็ได้เลือกคนที่ อยู่กันจนแก่จนเฒ่านะ ก็เจอคน ดวงไม้นะคะอยู่กันยั่งยืนนะคะ อ่ะเป็นกำลังใจกับชีวิตนะคะ ไม่มีอะไรมาแล้วไม่ไปนะทุกสิ่งเป็นเรื่องชั่วคราวนะคะ ก็เปลี่ยนแปลงแล้วค่ะเช่งค่ะในรอบสามสิบปีต่อมา ห้าธันวาคมหกสามเปลี่ยนแปลงแล้วถึงหนึ่งมีนาคมหกหก นะคะก็จะรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น เดินหน้าต่อไปค่ะ อย่าหวนคำนึงถึงความหลังอย่าเฝ้าระวังแต่อนาคตแต่จงมีชีวิตสดๆมีชีวิตสดๆอยู่กับปัจจุบันนะคะปัจจุบันนี้นะคะมีอะไรซุกซุกซ่อนซ่อนเร้นไม่เปิดเผยก็ เก็บเอาไว้ก็ไม่มีใครล่วงรู้ได้นะเป็นกำลังใจกับ การเดินทาง ชีวิตค่ะ